นี่แหละ พอผมลงไลฟ์ก็ 4 ทุ่มกว่าแล้ว บ้านหนุ่มพรน่ะ ผมลงไลฟ์ก็ไปเจอ แล้วน่ะ แต่ช่วง 2 ทุ่มกว่านี่ก็ไม่ค่อยได้ไปเลย จนแต่บ้านน้องกุ้งนี่ได้ไปอยู่ บ้านน้องกุ้งอะ ขอบคุณมากๆ เด้อ ผมจะได้ไปช่วงนั้นแหละ ช่วง 4 ทุ่มกว่าหรือ 5 ทุ่มประมาณนี้แหละ แล้วก็ช่วงเช้าๆ เนี่ย บางทีก็ช่วงสายๆ ได้ไปให้กำลังใจ บางทีก็ไม่ได้ไปเนาะ ไล่ยาวเลย ไล่ยาวๆ แบบบ้านหนู รวยๆ น่ะ บ้านพารวยน่ะ แบบยาวๆ แบบนั้นเลย รู้สึกว่าก็ดีขึ้น <laughs> รู้สึกก็ดีขึ้นมาแล้ว 3-4 วันนี่รู้สึกจะดีขึ้นมาแล้วแหละ ช่วงเนี้ย แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาอะไรทำ ยังไม่มีอะไรไปทำคลิปไว้ไร่เลยเนี่ย ส่วนสตรีมยาร์ด สตรีมยาร์ดบางทีก็เปิดเพลง ต้องเขาชอบดนตรี ดนตรีแบบทางภาคอีสานเขาด้วย เขาจะชอบ เขาไปฟังแล้วมีความสุข เพลิดเพลินไง แต่ทำยาวไม่ได้อะ ทำยาวไม่ได้แต่สตรีมยาร์ดอะ สตรีมยาร์ดนี่ทำเพลงยาวไม่ได้ พี่ยูเขาไม่ให้ เขาให้สั้นๆ นิดเดียวเอง ขอบคุณน้องวันมากๆ เด้อ ขอบคุณน้องวัน ขอบคุณน้องวันที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ เพลงทางเหนือก็ทำได้ เพลงทางเหนือก็ทำได้เด้อคุณมินตา คุณมินตาลองเอาเพลง ทำรีวิวอะ ทำวิว ทำวิวแบบที่ว่าที่ผมทำนั่นแบบนั้นก็ได้ ให้กำลัง ตั้งว่าเวทีเลยพี่วาน ใช่ๆๆ ไปตั้งเวที เดี๋ยวไปให้กำลังใจเด้อคุณวันเด้อ ให้กำลังใจก็ขอบคุณพี่ยงมากๆ เด้อ บ้านพี่ยงน่ะ ถามว่าไปเอาปลามาจากไหนมากๆ ในตู้น่ะ แกก็ไม่ยอมบอกเลย <laughs> แกไม่ยอมบอกว่าปลาเอามาจากไหนในตู้น่ะ ถามก็ไม่บอก เอามาทำแบบไหนแบบไหนก็ไม่ยอมบอกพี่ยง ขอบคุณน้องยามากๆ เด้อ ขอบคุณน้องยา เลิฟ 35 เลิฟ 35 ขอบคุณน้องยามากๆ เด้อที่แวะมาทักมาทายให้กำลังใจกันเนาะ เมื่อคืน <laughs> นี้ไปบ้านน้องหยาก็ร้องเพลงกัน เราไปร้องเพลงเลย เพื่อนๆ ก็ไปร้องเพลงกัน บางคนก็นอนรับแล้วก็มี <laughs> นอนรับ นอนรับในเวทีนั่นแหละ แล้วเมื่อคืนนี่ใครเนาะพูดขึ้นมาว่า ทำไมไปไหนกันหมดเนาะ ไปไหนกันหมดเนาะ ว่ะ ไม่ส่งเสียงมาเลย ไม่ส่งเสียงมาเลยว่ะ ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนก็แวะไปกำลังใจบ้านน้องยาด้วยเนาะ ให้ทักทายให้กำลังใจกัน ขอบคุณน้องคุณนางสวีเดนก็หัวใจกอดๆ หัวใจกอดๆ คุณมินตาก็มาแล้ว มาแล้ว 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 เอาผมยังไม่ใส่กุญแจคุณมินตาเลยเนี่ย โอ้ ขอโทษเด้อคุณมินตาเด้อ ขอโทษเด้อ ผมลืม ผมว่าผมใส่ประแจให้ทุกคนแล้วเนาะ ขอบคุณคุณเคนมากๆ เด้อ ขอบคุณคุณเคนที่แวะมาทักมาทายให้กำลังใจ ก็ขอบคุณทีมงานบ้านน้องยามากๆ เด้อ ขอบคุณน้องยา ขอบคุณน้องยา PK Channel ขอบคุณน้องยา PK อมร็อก ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาทักมาทาย ขอบคุณคุณพรพิมล ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่แวะมาให้กำลังใจ ผมก็ขอกราบขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ผมก็ขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณ 12 ล้านดวงตากับ 34 ล้านไลค์เลิฟๆ ก็ขอบคุณมากๆ เด้อที่แวะมาทักมาทายเนาะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจผม ขอบคุณมากๆ ก็มาพูดมาคุยมาทักมาทายกันได้เนาะ ต้องกินน้ำอุ่นเด้อ อย่างถ้าคุณวัดไทยได้ยินได้อยู่เนาะ กินน้ำอุ่น คุณวัดไทยแกไม่สบาย แกเจ็บคอ แม่น้องเดก็ว่า งานสวนไม่เสร็จ ฝนตก ฝนตกทำคลิปเลยแม่น้อง ทำคลิปเลย ทำคลิปเลย แต่ตอนเนี้ยทำคลิปฝนตกฟ้าร้องเนี่ย ก็อย่าไปตากฝนเด้อแม่น้องเดเด้อ เดี๋ยวไม่สบายอีกคนเนาะ ขอบคุณมากๆ เด้อ ก็ไงก็พัก เดี๋ยวเวลาฝนตกอย่าไปตากฝนตากอะไรเนี่ย ฝนก็เขาว่าก็ยังไม่หมดนะเนี่ย ฝนยังไม่หมดหรอก ก็จะมีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะหมดฝนแล้วจะมีหนาวดิ หนาวก็จะเข้ามาแล้วนี่ ก็ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ น้องหยาก็เยี่ยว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 มา ก็ขอขอบคุณมากๆ เด้อ ขอบคุณน้องหยามากๆ ที่แวะมาทักมาทาย ขอบคุณทีมงานน้องหยา ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณคุณมินตรา ขอบคุณพวกพี่ระวีเนาะ ให้กำลังใจกันเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน